สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.Sundry นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการใช้งานสูตร Google Spreadsheet นะครับ วันนี้จะพูดถึงสูตรที่ชื่อว่า TRIM นะครับ สูตร TRIM TRIM T R I M เนาะสูตร TRIM สูตร TRIM เนี่ยดูว่าเขาใช้งานยังไงนะครับใหญ่ๆแล้วกันจะได้เห็นหน่อย สูตร TRIM นะครับ รูปแบบของคำสั่งลองพิมพ์ดูนะครับ TRIM สูตร TRIM เขาบอกว่าไงครับสูตร TRIM TRIM แล้วก็ข้อความเห็นไหมครับ TRIM ข้อความ ความหมายของสูตร TRIM ก็คือการตัดช่องว่างออกจาก การตัดช่องว่างนะครับ การจำกัด กำจัดช่องว่างในข้อความ นะครับ ยกตัวอย่างว่าในนี้มีคำหนึ่งคำ สองคำสามคำเนี่ยอย่างชื่อเนี่ยเหมือนกันจริงๆไม่เหมือนนะครับ เพราะว่ามีช่องว่างอยู่ นะครับคำนี้ กับคำนี้ กับคำนี้ก็ไม่เหมือนกัน อันนี้มีช่องว่างอยู่ข้างหน้า นะครับ วิธีที่เราจะตัดช่องว่างเหล่านี้ออกไปนะครับ ไม่งั้นเวลาเราไป unique ข้อความเนี่ย มันก็จะไม่เป็นคำเดียวกัน ยกตัวอย่างนะครับ ผม unique ให้ดูเท่ากับ นะครับ unique คือทำให้เป็นคำเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับ หมดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลแทนที่ว่าคำว่าจินนี่ สองอันนี้น่าจะเป็นคำเดียวกัน แต่เผอิญไม่เป็นเห็นไหมครับ เพราะว่ามีการพิมพ์ช่องว่างตรงนี้คำบางคำนะครับ บางคำมีช่องว่าง ยกตัวอย่างนะครับ ต้นฉบับเห็นไหมครับคำนี้มีช่องว่างอยู่ ให้สังเกตเห็นนะครับ เห็นไหมครับ มีช่องว่าง แต่อีกคำหนึ่งไม่มีนะครับ อันนี้มีช่องว่างอยู่ข้างหน้า เห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้มีช่องว่างอยู่ข้างหลัง อันนี้ไม่มีช่องว่าง เพราะนั้นวิธีการที่เราจะกำจัดช่องว่างได้นะครับ เราก็ใช้สูตรนี้นะครับในการ กำจัดช่องว่างนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรในการ กำจัดช่องว่างนะครับ ต้องพูด ติดปาก <laughs> โทษทีนะครับ โอเค ลองดูนะครับ อันนี้เรา unique ยังได้ข้อความเท่าเดิมนะครับ ทีนี้ผมลองดูนะครับ ผมจะทำการ ตัดช่องว่างทิ้งไปนะครับ พิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็ TRIM นะครับ TRIM ดู จากนั้นผมก็บอกว่าข้อมูลตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ ลองดูนะครับ ทีนี้เขาเอาช่องว่างออกไปหมดละ เขาเอาช่องว่างไว้ ทีนี้ผมลอง unique ดูนะครับ เท่ากับ Unique ดูเหมือนเดิมนะครับ สูตรเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเมื่อกี้เลย ทีนี้ผมจะได้ข้อความเท่าไหร่ดู เห็นไหมครับ ข้อความก็จะได้ถูกต้อง เพราะว่าเขาเอาช่องว่างออก อันนี้คือการแก้ปัญหาปลายเหตุนะครับ การแก้ปัญหาปลายเหตุ ทีนี้มันจะมีวิธีการแก้ปัญหาต้นเหตุได้นะครับ อย่างเช่นผมให้เขาพิมพ์ ชื่อกับนามสกุลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้พิมพ์เข้ามา ผมไม่ต้องการให้เขามีช่องว่างข้างหน้าข้างหลังอะไรเงี้ย ถ้ามีช่องว่างอยู่ข้างหน้าข้างหลังเขาจะตัดทิ้งนะครับ ถ้ามีชื่อกับนามสกุลนะครับคำว่า สูตร trim เนี่ย ถ้าชื่อกับนามสกุลเนี่ยเขาจะอนุญาตให้ รู้สึกว่าเขาจะอนุญาตให้แค่เคาะช่องว่างได้แค่ครั้งเดียว ผมยกตัวอย่างก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างก่อนว่า ตรงนี้นะครับ มีช่องว่างใช่ไหมครับ เคาะ2ครั้ง แล้วก็พิมพ์คำว่า จิน นะครับ พิมพ์คำว่าจิน แล้วตรงนี้ผมเคาะครั้งเดียว นะครับ พิมพ์คำว่าจิน นี่นะครับ เห็นไหมครับ เคาะครั้งเดียว เคาะ2ครั้ง เขาจะตัดไป เขาจะตัดออก เขาจะตัดออก เขาจะอนุญาตให้ได้แค่ครั้งเดียว เขาจะตัดออกไป เห็นไหมครับ สังเกตนะ เขาจะตัดออกไป นะครับ เหลือก็เหลือแค่อันเดียวนะครับ ไม่ได้เป็น2อันเลย นะครับ เดี๋ยวเคาะ3อัน สมมติว่าเคาะ3อัน เขาก็จะเหลือแค่อันเดียว วิธีการของเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอนุญาต ถ้ามีเคาะอยู่ตรงกลางเนี่ย เป็นอย่างชื่อกับนามสกุลเนี่ย เขาจะอนุญาตให้ได้แค่ตัวเดียว ถ้าเกินต่อตัวเดียวตัวนั้นเขาก็จะตัดทิ้งไป อันนี้คือความหมายของ TRIM อันนี้เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุนะครับ ว่ามันมีการเคาะช่องว่างหรือเปล่า เพราะว่าปกติบางทียิ่งถ้ามีช่องว่างอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ข้อมูลนี้ถ้าเราเอาไปใช้ต่อกับพวกเว็บไซต์นะครับ เราexport ออกไปหรือไปมีการลิงก์ข้อมูล integrate กับ เว็บไซต์อะไรเงี้ย ข้อมูลเหล่านี้นะครับ พอมันไปหาเว็บไซต์เนี่ย มันจะเกิดเป็นอักขระนะครับ เขาเรียกอักขระแบบหนึ่งเขาเรียกว่า %20 นะครับ เป็นอย่างเงี้ย %20 เป็นเขียนว่า %20 เลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย %20 นั่นหมายความว่าช่องว่างนะครับ บางแพลตฟอร์มเนี่ย เจอ %20 นะครับ %20 เนี่ยนะครับ จะเป็นช่องว่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจทีนี้วิธีแก้ปัญหาต้นเหตุครับ เราจะป้องกันไม่ให้เขาพิมพ์ช่องว่าง เราจะป้องกันไม่ให้เขาพิมพ์ช่องว่างข้างหน้าข้างหลัง หรือเคาะ2ครั้งชื่อกับนามสกุลเนี่ย ทำได้นะครับทำได้ นะครับ ทำยังไงมาดูนะครับ วิธีทำนะครับเราต้องเอา len มาใช้ร่วมเอา len มาจับข้อความเหล่านี้นะครับ เอา len มาจับว่า len ตัวนี้กับ len ที่ trim แล้วเนี่ย len ตัวเนี้ย Len ก็คือนับจำนวนตัวอักษรตัวอักขระในช่องนี้มีกี่ตัวอักษรนับได้แล้วเก็บไว้เป็นค่าหนึ่งค่า จากนั้นก็เอาไปเปรียบเทียบกับ len อีกตัวหนึ่งที่ถูก trim แล้ว ถ้าตัดออกมาแล้วค่ามันคือถ้าตัดออกไปแล้วค่าไม่เท่ากัน นะครับ len ไม่เท่ากันเนี่ยเขาก็จะส่ง ค่า true ค่า false ออกมาให้เรานะครับ ค่า true ค่า false ออกมาแล้ว จากนั้นเราก็เอาสูตรนี้ไปใช้กับ data validation นะครับ งงไหมอ่ะ ไม่งงเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างว่า ช่องนี้นะครับ ผมให้พิมพ์ให้ใส่ชื่อกับนามสกุลชื่อแล้วกัน ชื่อ ขีด นามสกุลนะครับ อันนี้เราจะตัดปัญหาเรื่องว่าคุณเคาะกี่ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งได้เลยนะครับ ชื่อกับนามสกุลไปนะครับ ทีนี้ผมเช็คก่อนก็ได้ครับ พิมพ์ยกตัวอย่างว่าคำนี้คำว่าจินนี่นะครับ จินนี่ ตรงนี้เป็น จินนี่ มานี่ก่อนเนาะจะ ได้ตรงกัน ผมก๊อปมานะครับ ผมก๊อปลงมาปุ๊บ ก๊อปมา ทีนี้ผมมาเคาะตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ เคาะหนึ่งครั้งอ่ะมาดูผมใช้สูตรนะครับ เท่ากับ นะครับ เท่ากับ len นะครับ len len นะครับ len ตรงไหน len ตรงนี้นะครับ len ตรงนี้เก็บค่าตัวแปรได้ 6 ตัวอักษรกับประมาณนี้นะครับจากนั้นก็มาเท่ากับ len ตัวนี้ len นะครับ len ครอบด้วย TRIM ครับ ครอบด้วย TRIM TRIM ตัวไหนครับ ก็ TRIM ตัวเดิมนี่แหละครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ กด enter นะครับ เขาจะส่งค่า true ลงมา TRIM ก็จะทำการไล่จับตัวช่องว่างใช่ไหมครับ พอเขามาเจอตัวนี้มีเจอช่องว่างเขาจะเป็นค่า false นะครับ เห็นไหมเจอค่า true ค่า false ทีนี้เวลาเราจะป้องกันเนี่ย เราจำสูตรนี้ไว้ให้ดีนะครับ ผมจะเอาสูตรนี้ไปใช้งาน นะครับ ผมก็ copy เลยครับนะครับ เนี่ยครับ copy เลยครับ copy ตัวนี้ไว้นะครับ copy สูตรนี้ไว้ จากนั้นผมก็เอาสูตรนี้ไปใช้งานกับจุดนี้นะครับ คือนี่คือผมจะป้องกันไม่ให้เขาพิมพ์ช่องว่างนะครับ ผมก็คลิกขวา แล้วก็ไปที่การตรวจสอบข้อมูล ผมบอกว่าให้เกิดขึ้นทั้งคอลัมน์เลยก็ตรงนี้เป็น e นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับเงื่อนไขผมบอกว่าเป็นสูตรที่กำหนดคือนะครับ ผมก็กำหนดสูตรเข้าไปก็สูตรเมื่อกี้นะครับ สูตร len เมื่อกี้นะครับ สูตร len เมื่อกี้ผมจะใช้ยังไง ผมก็จะใช้ทั้งคอลัมน์เลย e 3 e อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ e 3 e อย่างนี้นะครับ จากนั้นผมก็บอกว่าปฏิเสธ แจ้งคำเตือนไหมหรือปฏิเสธ input ผมปฏิเสธ input ไปเลยนะครับ แล้วก็แสดงคำเตือน ถ้าเขาพิมพ์ผิดนะครับ แสดงคำเสีย input ไปเลยถ้าพิมพ์ผิดมาผมบอกว่าไม่อนุญาตให้มีช่องว่างนะครับไม่อนุญาต ให้มีช่องว่าง อะไรประมาณนี้ลองดูก่อนนะครับนี่ก็ ทำไปด้วยกันอ่ะทีนี้ผมเอาคำนี้ลงไปจิ้น นี่ ได้ถ้าเคาะไปหนึ่งทีแล้วก็จิน นี่เห็นไหมเขาจะฟ้องไม่อนุญาตให้มีช่องว่าง เราป้องกันเลยครับป้องกันตั้งแต่ต้นเลยถ้าสมมติว่าอาจิน นี่ แล้วก็เคาะไปทีนึงเขาก็ไม่ให้เห็นไหมแต่ทีนี้ถ้าผมจินนี่แล้วมีนามสกุลล่ะ จิน นี่ เคาะ ลิน อันนี้ได้แต่ทีนี้ถ้าผมบอกว่าจินนี่ เคาะสองครั้งนะครับแล้วก็ลิน เขาไม่อนุญาต นี่คือวิธีป้องกันนะครับเราป้องกันช่องคอลัมน์นี้ทั้งคอลัมน์เนี่ยจะไม่อนุญาตให้มีช่องว่างระหว่างหัวระหว่างท้ายและตรงกลางอนุญาตแค่หนึ่งเคาะ ในกรณีที่เราพิมพ์ชื่อและนามสกุล นะครับสูตรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าท่านใดมาดูก็เอาเก็บไปใช้งานได้นะครับอันนี้คือการใช้คำสั่ง trim นะครับจริงๆคำสั่ง trim เป็นการลบ เคาะนะครับลบ space bar ออกจากตรงนี้นะครับเพื่อการเอาไปใช้งานอย่างเช่นไป unique ไปอะไรชื่อจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับแต่ว่าเราก็เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุเพราะฉะนั้นเราก็เอามาร่วมใช้กับคำสั่ง len นะครับนี้นะครับฉะนั้นก็จะได้ค่า true ค่า false มาเราก็มาทำแบบนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สวัสดีครับ